กุมเกล้าหล่อทั้งผอง ขอพระธรรมเรืองรองส่องทั่วล่า ขอพระสงฆ์ทรงบุญหนุนนำพา ทุกชีวาสุขสันนิรันดร์เทิน ขอน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัยค่ะกราบคารวะพระเถรานุเถระ
อืมหัวตัวเองเจ็บ
ทุกๆรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งเจ้าค่ะ
เออ
การนมัสการพระครูอุดมวรานุวัฒน์ค่ะรักษาการเจ้าคณะตำบลศรีสงครามเจ้าวาดวัดศรีดมวงศ์ค่ะผู้อำนวยการสถานีวิทยุสาธารณะพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมคลื่น หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์เจ้าค่ะ การนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกวัดที่รับฟังรายการอยู่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รับฟังรับชมรายการค่ะอยู่ในขณะนี้ค่ะเมื่อนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบ ค่ะ กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะขึ้นหกค่ำเดือนสี่ปีจอในรายการธรรมสวัสดีเว้ากันนหัวกันมวลกับแม่น้อยและกับแม่สุรินทร์ค่ะสวัสดีค่ะแม่สุรินทร์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่น้อยค่ะกราบขอโอกาสค่ะพระครูดมลานุวัฒน์ค่ะที่ให้โอกาสแม่สุรินทร์อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะค่ะสวัสดีไปทางบ้านค่ะพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมทุกทุกท่านค่ะที่รับฟังคลื่นร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้าของเฮาในณขณะนี้มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงดีๆสำหรับแม่สุรินทร์เนาะค่ะได้มาพบมาพ้อพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมก็มีข่าวสารงานบุญมาบอกคือเก่าค่ะการกสิเข้าข่าวสารงานบุญค่ะแม่น้อยมีอย่างเพิ่มเติมค่ะเชิญค่ะ
ค่ะข่าวสารงานบุญเฮาไปเลยเนาะเอาค่ะ
ค่ะ
กับวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์วันนัดพบญาติธรรมแม่สุรินทร์
ค่ะ
ค่ะก็ใกล้เข้ามาแล้วมื้อนี้ยี่สิบแล้วแม่สุรินทร์อีกสามมื้อมื้อที่สี่กับแมน
ค่ะ
ค่ะมื้อวันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะก็เป็นการห่อข้าวต้มเตรียมความพร้อม
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เตรียมไปแต่ตอนนี้แล้วค่ะเห็นพี่ลาเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเห็นพ่อแม่พี่น้องของเฮามาทำความสะอาดเอ็กค่ะ
ค่ะ มาเอ็กซเรย์
ทำ ทุกตารางนิ้วของวัดศรีอุดมวงศ์
ค่ะอุดมวงศ์ของเฮาตอนนี้ก็
ค่ะ
รู้สึกว่าสะอาดสะอ้านตาค่ะเพราะว่ามีจิตอาสาที่ดีเนาะแม่น้อยเนาะอย่างแม่ลาแม่บอยแล้วก็แม่สว่างสนธิมูลค่ะ
ค่ะ ค่ะ สว่างค่ะ ค่ะหลายแม่
แล้วมื้อนี้เฮาก็มื้อนี้ก็ดีใจค่ะแม่น้อย
ค่ะ
มีแขกมาเยี่ยมมาเยือนทางวัดศรีอุดมวงศ์ค่ะ
ค่ะ
มีหลวงพ่ออย่างบุญกองติ
ค่ะหลวงพ่อบุญกองเนาะค่ะเป็นครูบาอาจารย์ของพระครูอุดมวรานุวัฒน์
ค่ะเพิ่นมาจาก
ค่ะกุมเกล้าเหล่าทั้งผองขอพระธรรมเรืองรองส่องทั่วล่าขอพระสงฆ์ทรงบุญหนุนนำพาทุกชีวาสุขสันนิรันดร์เทินขอน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัยค่ะกราบคารวะพระเถรานุเถระทุกๆรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งเจ้าค่ะการนมัสการพระครูอุดมวรานุวัฒน์ค่ะรักษาการเจ้าคณะตำบลศรีสงครามเจ้าวาดวัดศรีดมวงศ์ค่ะผู้อำนวยการสถานีวิทยุสาธารณะพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมคลื่น หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์เจ้าค่ะการนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกวัดที่รับฟังรายการอยู่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รับฟังรับชมรายการค่ะอยู่ในขณะนี้ค่ะเมื่อนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบ ค่ะ กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะขึ้นหกค่ำเดือนสี่ปีจอในรายการธรรมสวัสดีเว้ากันนหัวกันมวลกับแม่น้อยและกับแม่สุรินทร์ค่ะสวัสดีค่ะแม่สุรินทร์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่น้อยค่ะกราบขอโอกาสค่ะพระครูดมลานุวัฒน์ค่ะที่ให้โอกาสแม่สุรินทร์อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะสวัสดีไปทางบ้านค่ะพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมทุกทุกท่านค่ะที่รับฟังคลื่นร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้าของเฮาในณขณะนี้มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงดีๆสำหรับแม่สุรินทร์เนาะค่ะได้มาพบมาพ้อพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมก็มีข่าวสารงานบุญมาบอกคือเก่าค่ะการกสิเข้าข่าวสารงานบุญค่ะแม่น้อยมีอย่างเพิ่มเติมค่ะเชิญค่ะ
ค่ะข่าวสารงานบุญเฮาไปเลยเนาะเอาค่ะ
ค่ะ
กะวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์วันนัดพบญาติธรรมแม่สุรินทร์
ค่ะ
ค่ะก็ใกล้เข้ามาแล้วมื้อนี้ยี่สิบแล้วแม่สุรินทร์อีกสามมื้อมื้อที่สี่กะแม่น
ค่ะ
ค่ะมื้อวันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะก็เป็นการห่อข้าวต้มเตรียมความพร้อม
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เตรียมไปแต่ตอนนี้แล้วค่ะเห็นพี่ลาเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเห็นพ่อแม่พี่น้องของเฮามาทำความสะอาดเอ็กค่ะ
ค่ะ มาเอ็กซเรย์
ทำ ทุกตารางนิ้วของวัดศรีอุดมวงศ์
ค่ะอุดมวงศ์ของเฮาตอนนี้ก็
ค่ะ
รู้สึกว่าสะอาดสะอ้านตาค่ะเพราะว่ามีจิตอาสาที่ดีเนาะแม่น้อยเนาะอย่างแม่ลาแม่บอยแล้วก็แม่สว่างสนธิมูลค่ะ
ค่ะ ค่ะ สว่างค่ะ ค่ะหลายแม่
แล้วมื้อนี้เฮาก็มื้อนี้ก็ดีใจค่ะแม่น้อย
ค่ะ
มีแขกมาเยี่ยมมาเยือนทางวัดศรีอุดมวงศ์ค่ะ
ค่ะ
มีหลวงพ่ออย่างบุญกองติ
ค่ะหลวงพ่อบุญกองเนาะค่ะเป็นครูบาอาจารย์ของพระครูอุดมวรานุวัตร
ค่ะเพิ่นมาจากบ้านแหวง
ค่ะ ค่ะน้ำพองขอนแก่น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะมาจากไอ้น้ำพองขอนแก่นเนาะค่ะซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระครูอุดมวรานุวัตร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็มาเยี่ยมมาเยียนเนาะค่ะมายามลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็สิมีงานปริวาสค่ะหนึ่งถึงสิบที่ถ้าไม่น้อยจำบ่ผิดไอ้มีนาคมของทุกปี
ค่ะของทุกปีเนาะค่ะเพิ่นก็ได้มาเยี่ยมมาเยียน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเนาะแล้วก็มีอีกคณะหนึ่งค่ะแม่น้อย
ค่ะ ค่ะ
มีคณะมาจากบ้านลาดแม่น้อย
ค่ะ
ค่ะนั่นก็คือคุณพี่สุเสียงสะ
กับพระคุณเจ้าหนึ่งรูป
<laughs> กับพระคุณเจ้าหนึ่งรูปกับ
คุณพ่อ
อ่าสุภาพบุรุษอีกคนนึงบ่รู้ว่าชื่อหยังแม่สุรินทร์ก็ลืมไปแล้วล่ะ
ค่ะเพิ่นก็มาขอความปรึกษาทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรเนาะค่ะพ่ออุ้ยบ้านลาด
ค่ะ
ค่ะเพิ่นอยากได้ซื้อพรม
ค่ะสิ่งสวยงามไปประดับวัดเพิ่น
ค่ะวัดบ้านลาดศาลาวัดบ้านลาดเนาะค่ะค่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ให้ค่ะคุยกันแล้วล่ะค่ะนี่ก็คือยี่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ใกล้เข้ามาแล้วแม่สุรินทร์
ค่ะ
ค่ะงานวันนัดพบญาติธรรมสำคัญที่สุดปีละหนึ่งครั้งแม่สุรินทร์
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีระดมทุนเนาะค่ะค่ะผ้าป่าเนาะค่ะสามัคคีเนาะค่ะกองทุนหนุนสื่อธรรมะของเฮาหนึ่งรอบปีหนึ่งครอบครัวต่อหนึ่งกองทุน
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในงานนั้นก็มีงานบุญประถายข้าวเปลือกค่ะแม่น้อยหรือว่าบุญกุ้มข้าวใหญ่เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมของเฮาผู้ที่มีข้าวสารหรือว่ามีข้าวเปลือกแม่น้อย
ค่ะ
ก็ให้เอามาทำบุญกันแม่นบ่แม่น้อยมารวมกัน
ค่ะ ค่ะข้าวสารนี่เขาก็เอามาเฮ็ดบุญก็คือเฮ็ดห่อข้าวต้มแดแล้วก็นึ่งสู่กันกินนี่แหละถวายพระคุณเจ้าแล้วเขาก็กินต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็มีข้าวเปลือกเอามากองเฮ็ดเจนเทินไว้เฮ็ดเสาะจะด้อยไว้บ่แม่น้อย
แม่นค่ะ
ค่ะเพิ่นก็สิได้ทำพิธีมอบเนาะค่ะจะเป็นเป็นขวัญข้าวต่อเหล้าต่อนาเพิ่นต่อไปแม่นบ่แม่น้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะปีหนึ่งเนาะค่ะเขาก็เอาแม่โคศก
ค่ะ
เพิ่นมาทำบุญแล้วก็อุทิศบุญหาแม่โคศกเฮาผู้ที่เพิ่นเลี้ยงชีวิตของชาวโลกมาตลอดแม่สุรินทร์
ค่ะบ่แม่นมาธรรมดาเด้แม่โฆษกเพิ่นก็ได้มานั่งมาสมาธิ
ค่ะ
ค่ะแม่น้อยมารักษาศีลคือกัน
มาปฏิบัติธรรมพร้อม
ค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ฮอดวันที่ยี่สิบห้าเพิ่นจะค่อยสิถวายเด้
ค่ะ
ค่ะนี่เพิ่นก็สิได้มาปฏิบัติค่ะแม่โฆษกเพิ่นก็สิได้มานั่งสมาธิอ่าเจริญจิตภาวนาซอยกันกับมนุษย์ชาวโลกที่กินข้าวเข้าไปเนาะแม่น้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่เพิ่นได้หล่อเลี้ยงค่ะชีวิตของมนุษย์หรือว่า
อ่า
ค่ะไทยบ้านไทยเมืองเฮาเนาะค่ะ
ค่ะที่สำคัญที่สุดก็คือวันที่ยี่สิบสี่แม่น้อย
ค่ะ ค่ะไฮไลท์คือวันที่ยี่สิบสี่มีอย่างใดคะแม่สุรินทร์
ค่ะทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลค่ะของพระครูอุดมวรานุวัตร
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเฮาสิเอิ้นวันคล้ายวันเกิด
ค่ะ
ค่ะของเพิ่นกาเวียนมาอีกมาครบอีกรอบปีนึงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะอายุเท่าใดก็ต้องฟังอีกเทื่อนึงเนาะแม่น้อย
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าอ่าเที่ยวที่แล้วนี่ก็แม่นอยู่ได้ละ
ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นงานอีกงานนึงที่เฮาสิได้อ่าเพิ่นก็สิได้อุทิศส่วนกุศลค่ะให้แก่แด่บิดามารดาของเพิ่นและญาติธรรมผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะโยมบิดามารดาเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะแล้วก็ญาติธรรมของเฮาที่ล้มหายตายจากไป
ค่ะ
เพิ่นก็สิได้เอารูปมาใส่ป้ายไวนิลไว้เป็นแถวนะแม่น้อยเนาะค่ะสำหรับลูกหลานเพิ่นหาลูกโตว่าพ่อแม่เพิ่นเสียไปหรือมันหยังไปเพิ่นอยากมาทำบุญในมื้อวันที่ยี่สิบสี่นี่ก็เชิญค่ะมาทำได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะร่วมกันไปค่ะระหว่างวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่ก็มีแต่บุญอ้อยต้อยค่ะแม่น้อย
ค่ะ
ค่ะอย่างวันที่ยี่สิบสามนี่เพิ่นก็รับบริจาคจตุปัจจัยลงทะเบียน
ค่ะ
บวชชีพราหมณ์ญาติธรรมทุกอำเภอทุกจังหวัดเด้แม่น้อย
ค่ะ
ค่ะเวลาเจ็ดนาฬิกาค่ะถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์สามเณรเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้ววันแล้วก็เวลาแปดนาฬิกานี่ก็เฮาเป็นคนไทยแม่น้อย
ค่ะ
หาเราต้องเคารพธงชาติ
ค่ะ
ร้องเพลงชาติไทยเพลงสรรเสริญพระบารมี
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เก้านาฬิกาค่ะตั้งกองพระป่าสามัคคีค่ะ
ค่ะ
หรือและกองประถายข้าวเปลือก
ค่ะ
ค่ะบุญกุ้มข้าวใหญ่ของเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็สิได้ทำพิธีเมื่อวันที่ยี่สิบสามหั่นเวลา
ค่ะ
สิบสามนาฬิกานี่เพิ่นก็สิทำพิธีบวชชีพราหมณ์สำหรับผู้ที่อ่าสิมาบวชชีพราหมณ์มาปฏิบัติธรรมในงานในครั้งนี้เนาะค่ะแม่น้อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เวลาสิบแปดนาฬิกานี่ก็ร้องเพลงชาติอีกครั้งหนึ่งค่ะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและทำวัดเย็นร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่บ่ได้เข้ามาบวชเป็นชีพราหมณ์เนาะค่ะ
ค่ะ
เป็นแม่ธรรมดานี่ก็เข้ามาทำวัดเย็นร่วมกันได้
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะในเมื่อวันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะยี่สิบนาฬิกากับฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ชื่อดังอีกมากมายหลายรูปที่จะมาให้ธรรมะเตือนคติกับเฮาอ่าเพื่อใช้ชีวิตตลอดปีสองหกหนึ่ง
เอาสิเอาสิบ่ประมาทในการใช้ชีวิตเนาะค่ะ อันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบสามกุมภาค่ะแม่สุรินทร์ที่แม่สุรินทร์อ่านส่วนวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่กุมภาแม่สุรินทร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ตั้งแต่ตีสี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะตีสี่ก็ทำวัดเช้าเนาะค่ะค่ะหกนาฬิกาเนาะค่ะค่ะรับต้นกันหลอนตลอดมื้อ
ค่ะ
ค่ะก็พาปลาเฮาที่จองเหี่ยงไว้นะเพิ่นสิมาทำได้เบิด เวลาเก้านาฬิกาทำบุญตักบาตรนะคะของวันที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
ค่ะสิบแปดนาฬิกาทำวัดเย็นแม่สุรินทร์สวดมนต์เย็นเนาะค่ะเวลายี่สิบนาฬิกาฟังการบรรยายธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชื่อดังมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเวลาค่ะแล้วก็เวลาเก้าสามสิบนทำค่ะรับ ทักขิณานุปาทานเนาะค่ะแม่สุรินทร์
ประธาน ค่ะ
ค่ะเวลา สิบนาฬิกาทำพิธีเปิดงานโดยนายวิโรจน์จีวรังสรรค์ค่ะอดีตผู้ว่าการจังหวัดเลยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเลยคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์เนาะค่ะและการฉันปัตหารเพลค่ะเวลา สิบสองนาฬิกาญาติธรรมส่งน้ำถวายมุทิตาสักการะพระครูโดมลานุวัฒน์ได้รับของที่ระลึกค่ะเวลา สิบสี่นาฬิกาประชุมสัมมนาสภาพุทธบริษัทจังหวัดเลยภาคประชาสังคมจิตอาสา ค่ะเวลา สิบแปดนาฬิการ้องเพลงชาติไทยนะคะเพลงสรรเสริญพระบารมีและทำวัดเย็นเนาะค่ะค่ะเวลา ยี่สิบนาฬิกาฟังการบรรยายธรรมจากค่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ค่ะชื่อดังอีกมากมายตลอดคืนสอดแจ้งนี่ก็คือ
ค่ะสอดแจ้งกักเนาะแม่น้อย
ค่ะวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ วันไฮไลท์ของงานค่ะแม่สุรินทร์ค่ะ
ค่ะส่วนอาทิตย์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าค่ะกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ
เวลาเจ็ดนาฬิกาค่ะกระทำบุญตักบาตรค่ะแด่พระสงฆ์สามเณรเนาะค่ะก็สิมีการตักบาตรทำบุญกันเด้แม่น้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าบ้านเฮาเว้าง่ายๆกับมื้อแจกทานแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะอันอย่าเฝ้าพะโทรมาเด้อหรือว่าสิรับหรือบ่รับแม่น้อยค่ะศูนย์เจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อ่าแม่น้อยเว้าไปเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวฉันสิรับค่ะ
ค่ะ ค่ะรับนอกเนาะค่ะค่ะเชิญค่ะค่ะวันที่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า เจ็ดโมงเช้าทำบุญตักบาตรเนาะค่ะแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเนาะค่ะถวายภัตตาหารเก้านาฬิกาทำพิธีถวายผ้าป่าสามัคคีและถวายต้นกะหลอน
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะแม่
และทำบุญทับปะทายข้าวเปลือกเนาะค่ะกุ้มข้าวใหญ่เป็นอันเสร็จพิธีประธานจัดงานเนาะค่ะสภาพุทธบริษัทเนาะค่ะ
จ้าจ้าผู้ใดนะคะ โอ้แม่แม่เดี๋ยวค่อยโทรเข้ามาอีกรอบนึงเด้อแม่ตอนนี้กำลังยังว่าได้เปิดสายเลยนะคะ
จังหวัดเลยคณะศิษยานุศิษย์พระภิกษุสามเณรเนาะค่ะคณะธรรมคาลิโก
ค่ะ ค่ะจากพักแม่ค่อยโทรเข้ามาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซันสิบอกว่าเปิดสายแม่วีโทรเข้ามาเด้อค่ะเด้อ
และญาติธรรมจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดใกล้เคียงและค่ะพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมทางจังหวัดทางสปปลาวเนาะค่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องของเฮาเนาะค่ะก็เชิญชวนทุกท่านที่มาร่วมเนาะค่ะค่ะเพราะว่าเป็นวันนัดพบญาติธรรมของเฮานี่คือสำคัญที่สุดแม่สุรินทร์
จ้าจ้า จ้าโอเคค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วที่นี้ออกจากเนาะค่ะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วก็เป็นสอง สาม สี่แม่สุรินทร์
ค่ะ
ที่สำนักสงฆ์พุทธบารมีเนาะค่ะก็ทำบุญวัน ค่ะ
วันมาฆบูชาค่ะแม่น้อย
วันมาฆบูชาของทุกปีเพิ่นสิไปจัดอยู่ที่สำนักสงฆ์พุทธบารมี
พุธ ค่ะ
บ้านโนนผาพุงพัฒนาเนาะค่ะบ้านโนนผาพุงกกสะทอน
ค่ะ
ทางตำบลเขาหลวงทางนั่นค่ะแม่สุรินทร์
ค่ะ
ก็มีอย่างใดแม่สุรินทร์
ค่ะตั้งแต่เพิ่นก็เริ่มตั้งแต่วันที่สองมีนาคมค่ะแม่น้อย
ค่ะ
สองไปฮอดมื้อวันที่สามวันที่สี่เนาะค่ะเนาะฮอดวันที่สามบ่แม่น้อย
ค่ะ
ค่ะฮอดวันที่สี่เนาะค่ะเพราะว่าตอนแรกเพิ่นว่าวันที่หนึ่งเนาะเพิ่นเลื่อนแล้ว
ค่ะค่ะ
ค่ะอันนี้ก็วันที่สองค่ะจากเก้านาฬิกาก็ลงทะเบียนค่ะตั้งกองผ้าป่าสามัคคีค่ะสิบสามนาฬิกาก็ทำพิธีบวชชีพราหมณ์ค่ะ
ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาก็เดินจงกรมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นการที่ดีเนาะแม่น้อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะสิบแปดนาฬิกาก็ร้องเพลงชาติไทยร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีทำวัดเย็นร่วมกัน ค่ะยี่สิบนาฬิกาก็ทำพิธีเวียนเทียนค่ะเนื่องในในงานวันมาฆบูชาอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของชาวพุทธเฮาทั้งหลายเนาะ
ค่ะ
ค่ะได้มาร่วมในวันนี้ค่ะบูชาเนาะค่ะวันมาฆบูชาของเฮานี่ก็อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสที่ดีปีหนึ่งก็ครบรอบทีหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เวลายี่สิบนาฬิกาก็ฟังธรรมบรรยายจากครูบาอาจารย์เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มา ฮอดวันศุกร์ที่สามค่ะแม่น้อย
ค่ะ
ก็ทำวัดเช้าตั้งแต่ตีสี่พุ่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิเนาะค่ะแล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมก่อนฟ้าสางอีกค่ะเจ็ดนาฬิกาก็ ฟังการกล่าวอนุโมทนากถาเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วแปดนาฬิกาก็ร้องเพลงชาติสรรเสริญพระบารมีเนาะค่ะแล้วก็เก้านาฬิกาก็ทำบุญตักบาตรรับประทานอาหารเช้า
ค่ะ
ค่ะสิบหกนาฬิกาก็ทำพิธีเปิดค่ะใน
ค่ะ
ค่ะวันไฮไลท์ของงานก็คือวันที่สามเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ สามมีนาคมค่ะ
ค่ะเพิ่นก็ทำพิธีเปิดเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิบเจ็ดนาฬิกาก็เดินจงกรมแล้วก็มานั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาสิบแปดนาฬิกาก็ร้องเพลงชาติไทยร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีธรรมวัดเย็นต่อ
ค่ะ
ค่ะยี่สิบนาฬิกาก็ทางฟังธรรมบรรยายจากครูบาอาจารย์ค่ะตลอดซอดแจ้งค่ะ โดยมีอย่างผู้ใดแดเนาะค่ะ
ค่ะนำโดยหลวงพ่อบุญมาวิสารโทเนาะค่ะเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตวนารามเนาะค่ะอำเภอเอราวัณค่ะจังหวัดเลยนะคะพระครูศรีธีรพรเจ้าคณะอำเภอภูเรือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเจ้าอาวาสวัดวาลีสารอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ค่ะ
ค่ะพระครูอุดมวรานุวัฒน์รักษาการเจ้าคณะตำบลศรีสงครามเจ้าอาวาสวัดศรีดมวงศ์
ค่ะ
พระครูปริยัติภัทราภรณ์นะคะเจ้าคณะตำบลนาอานค่ะเจ้าอาวาสวัดพัฒนารามเนาะค่ะอำเภอเมืองจังหวัดเลยพระมหาสุริยาสุนทรธรรมโมเนาะค่ะเจ้าอาวาสวัดศิลธรารามอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะพระประเสริฐยะติโกวัดศรีดมวงศ์ก็คือครูบาวิ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะได้ฟังธรรมในคืนวันที่สามเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนวันที่สี่ค่ะแม่สิรินต่อค่ะ
ค่ะในวันวันเสาร์ที่สี่มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนาะค่ะ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ทำพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีค่ะพระสงฆ์อนุโมทนากถาเนาะค่ะเวลาเก้านาฬิกาก็ทำพิธีตักบาตรรับประทานอาหารเช้าก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีในวันเสาร์ที่สี่เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนคณะกรรมการจัดงานเผยแพร่ในครั้งนี้ก็มีผู้ใดได้คะแม่น้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะมีเนาะค่ะพระราชปิชามุนีเนาะค่ะเจ้าคณะจังหวัดเลยประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะพระครูสิทธิลพรเนาะค่ะเจ้าคณะอำเภอภูเรือเนาะค่ะรองประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะพระครูดมคุณากรเนาะค่ะเจ้าคณะตำบลวังสะพุงเนาะค่ะขออภัยค่ะพระครูอุดมคุณากรเจ้าคณะอำเภอวังสะพุงค่ะพระครูโสพลจารุ
คุณากร
จารุธรรมเนาะค่ะพระครูพระครูโสพลจารุธรรมเจ้าคณะตำบลเขาหลวงพระครูอุดมวรานุวัฒน์รักษาการเจ้าคณะตำบลศรีสงครามเจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์ประธานจัดงานแม่สุรินทร์
ธรรม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะผู้ได้ติดอยากติดต่อเป็นน้ำปานะค่ะเป็นเจ้าภาพน้ำปานะหรือว่าเป็นโรงทานค่ะก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์
ค่ะ
แปด เก้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า หก แปดเนาะค่ะ
ค่ะ
และอีกเบอร์หนึ่งค่ะก็ติดต่อมาทางนางสุพรรณวดีเนาะค่ะขำสุขนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาหลวงเนาะค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทรของเพิ่นก็ศูนย์ แปด แปด สามสาม
ค่ะ
สาม เจ็ด แปด แปด แปดเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมผู้ใดสนใจอยากไปตั้งโรงทานหรือไป ตั้งโรงน้ำปานะสำหรับพระคุณเจ้าเป็นน้ำชากาแฟค่ะได้เบิดค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถโทรแจ้งเข้ามาได้เบอร์ที่แม่สุรินทร์บอกไปเมื่อกี้นี้
ค่ะ
สำหรับเมื่อกี้นี่โทรเข้ามานะคะคุณยายวีบ้านส้มห้วยบ้าน
ห้วยสมใต้ภูกระดึง
เอ่อห้วยสมใต้ภูกระดึงนะคะเพิ่นโทรเข้ามา
ค่ะ
ค่ะจากพักเนาะแม่เนาะจะค่อยโทรเข้ามาคุยกันใหม่
ค่ะว่าวค่ะ
ค่ะเพิ่นเพิ่นมีแนวสิเว้ากับแม่น้อยอยู่
ค่ะค่ะปาที่นี่สามสี่และแม่สุรินทร์กลับมาถึงวันที่เก้าวันนี้ค่ะ
ค่ะกะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะสามสี่เนาะค่ะที่สำนักสงฆ์พุทธปรพุทธปารมีเนาะค่ะวันมาฆบูชาเรียบร้อยไปแล้วเก้ามีนา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะที่วัดประชาราชนิมิตร
ค่ะ
ค่ะว่าทำบุญค่ะสลองค่ะ
สลองยศเพิ่นติแม่น้อยหรือแม่หยังค่ะ
ค่ะสลองยศดีว่าตามภาษาบ้านเฮาเนาะสลองยศเนาะค่ะของค่ะหลวงพ่อสมบัติ
ค่ะ ค่ะ
พระครูยังจำบ่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบ่ให้รายละเอียดมาเนาะค่ะ
ค่ะบ่บ่มีรายละเอียดเนาะค่ะมีแต่พระอาจารย์ว่าว่าวันที่เก้านี่ก็คือที่วัดประชาราชนิมิตรค่ะเจ็ดโมงเช้าเฮาไปทำบุญตักบาตร
ค่ะ
ค่ะร่วมเพราะว่าทางพระครูดมวรานุวัฒน์เนาะค่ะเพิ่นก็สินำพาญาติธรรมเอาโทษค่ะ
เหยียบตีนกันหยัง
<laughs> ญาติธรรมขออภัยค่ะว่าบ่
บ่ยะบ่ญาติเว้าดอก
ค่ะเพราะว่าอันทางรุ่มนี่บ่มีตานะ <laughs> ค่ะต่อเนาะค่ะทำบุญตักบาตรที่วัดประชาราชนิมิตรเนาะค่ะญาติธรรมผู้ที่สิไปค่ะไปอันจังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะ ค่ะไปวัดอารามมงคล
วัดอารามมงคลค่ะก็มารวมกันได้ที่เพิ่นจองไว้
ค่ะให้มาตาเศร้าได้จากน้อยได้มาร่วมเข้าพิธีทำบุญตักบาตรกับทางวัดประชาราชนิมิตรเพิ่นพร้อม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วไปตักบาตรมาเรียบร้อยแล้วก็เข้าวัดทางวัดศรีนวงศ์เฮาก็สิมาอาบน้ำอาบท่า
ค่ะกินข้าวกินน้ำซะก่อน
อ่ากินข้าวเที่ยงกันแล้วก็ขึ้นรถค่ะแม่น้อยขึ้นรถเดินทางไปกาฬสินธุ์เนาะค่ะไปวัดอารามมงคล
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะต่อจากหันแล้วก็แม่น้อยขอเว้าจากหน่อยได้ไหมยัง
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะสามสี่นี่ก็วัดป่าโนนศรีสงครามเด
ค่ะอ้ย่าลืมของเจ้าของนะคะค่ะ
ค่ะก็อยากอายเว้าจากหน่อยแม่
<laughs> เนาะคุณติ๊กเนาะ <laughs> ค่ะค่ะค่ะสามสี่นี่เนาะค่ะค่ะตรงกับทางสำนักสงฆ์พุทธบารมีบ่เป็นหยังค่ะ
เอาเอาแม่น้อยเว้าให้เด้ ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ค่ะสามสี่เนาะค่ะค่ะวันเสาร์ที่สามอาทิตย์ที่สี่เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่วัดป่าศรีสงครามเนาะค่ะหลังโรงเรียนศรีสงครามเนาะค่ะหมู่สิบเอ็ดบ้านแม่สุรินทร์ก็สิมีค่ะ
บุญประจำปี
ค่ะงานประจำปีของเพิ่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ให้ว่าบุญนั่นบ่
ค่ะเพิ่นว่าให้ว่างานมากับพระอาจารย์คอนว่า
เออ
งานประจำปีคือคืองานพระเวทค่ะ
ค่ะ
งานพระเวทแล้วก็ค่ะกุ้มข้าวใหญ่ทุกอย่างคือกันคือวัดอื่นๆนั่นแหละ
เอ๊แม่สุรินทร์สงสัยมื้อหันสิบ่ได้ไปพุทธบารมีก็ย้อนสิไปเป็นนางมัทรีบ่หือ
ค่ะไปค่ะวัดเพิ่นอยู่ติดป่าบ่ต้องห่วงว่าสิมีคือสมัยในแม่เมื่อวานนี้ที่แม่น้อยเว้าเนาะค่ะอาหารมันเป็นประมาทโพด
ค่ะ
เอาหนุ่มสาวไปไว้ใกล้กัน <laughs> ค่ะอันนี้กันเนาะค่ะสามสี่เนาะค่ะวันที่สามก็เป็นมื้อโฮมค่ะวัดป่าศรีสงครามเนาะค่ะหมู่สิบเอ็ดบ้านแม่สุรินทร์เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันที่สามก็เป็นมื้อโฮมเนาะค่ะมื้อบุญวันที่สี่กับทอดกันไอ้มื้อวันที่สี่ก็รับกันดอน
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล
ค่ะผู้อยู่ใกล้เนาะค่ะ
ค่ะไปพุ่นแด่พี่แด่ไปได้หลายวัดแม่สุรินทร์
ค่ะ ค่ะหรือว่าสิไปเอาบุญค่ะสามวัดสี่วัดก็สามารถไปได้เนาะแม่น้อย
ค่ะ
อ่าไปกินข้าวเช้าวัดนั่นแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงวัดนี่เนาะ
ไปกินข้าวแลงวัดนั่นอีก
เออไปต่อได้แล้วก็ไปฟังเทศน์พุทธบาลีสอดแจ้งก็ได้
ได้เบิด
ค่ะ
สามารถเฮ็ดได้ไอ้เพราะว่าจัดสรรเวลาให้ตัวเองว่าแต่มีรถพาไป
ค่ะ แมนค่ะ
ค่ะอย่าพ่วงรถน้ำใส่มอเตอร์ไซค์ไปก็แล้วกัน บ่ไปนำเด้อ
เออแบบนั้นก็มีมันกระเทไปอีกอย่างหนึ่งได้ละแม่น้อย
ค่ะเทไปอีกอย่างหนึ่งแต่ญาติกงล้อน้ำหลุด
โอ้ยแต่หันนี้แม่น้อยยังอิจฉาเขา
ค่ะอิสาหันนั้น
อากาคู่หันเขาก็ยังมีความสุขเดนะเปิดวิทยุไปพร้อม
ค่ะแต่อันนี้เขาบ่มีครูที่ <laughs> มีแต่แยกกับน้องโอทาว่าน้อง
บ่ย่านย่านเขาไปลัดทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็
อย่าลืมอย่าพลาดสามสี่ที่วัดป่าศรีสงครามเนาะค่ะหมู่สิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ
หลังโรงเรียนศรีสงครามก็เชิญชวนเนาะค่ะบุญประจำปีเพิ่นคือกัน
ค่ะ ค่ะกับเพิ่นก็มีลมพัดตึ้งอยู่ได้ละแม่น้อย
ค่ะมีเนาะค่ะ
ค่ะมีค่ะอยู่ว่าหันมีลมพัดตึ้งเนาะ
ค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมของเฮาค่ะจะฟังแล้วก็อยู่ใกล้วัดใดก็ไปเอาบุญวัดหันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะไปร่วมด้วยช่วยกันค่ะชาวพุทธเฮาเนาะค่ะไปทุกวันนั่นละค่ะมีเวลาก็ไปร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเห็นหน้าเห็นตาไปเบิ่งไปแย่งค่ะไปเยี่ยมไปยามกัน
ค่ะ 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 ค่ะแม่น้อยส่วนที่เพิ่นจองอ่ารถไปวัดอารามมงคลนี่ก็โอ้หลายที่นั่งแล้วก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะอ่านไปอีกค่ะพอเพิ่มเติมมาเรื่อย
ค่ะ โอ้เพิ่มเติมเป็นห้าสิบเท่าไหร่แล้วนะคะแม่น้อย
ๆค่ะห้า
อ่าเป็นห้าสิบสี่ห้าสิบห้าแล้วเนาะค่ะกาสิออนอ่านรายชื่อรายนามเพิ่นจากหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะรายชื่อรายนามผู้ที่จองไปเอาบุญนำกันในครั้งนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ไปกาฬสินธุ์ก็มีค่ะทีมงานแม่ครัวของเฮานี่แปดที่นั่งค่ะแม่น้อย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีคุณแม่นี้ค่ะคุณยานีกล้วยแขกค่ะบ้านนาอ้อหนึ่งที่นั่งคุณแม่ปัญญาบ้านซ่านค่ะหนึ่งที่นั่ง
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่แตงอ่อนบ้านพรประเสริฐหนึ่งที่นั่ง
ค่ะ
ค่ะคุณแม่โต้งภูกระแตอีกหนึ่งที่นั่ง
ค่ะ
ค่ะคุณแม่พรบ้านศรีบุญเรืองอีกหนึ่งที่นั่ง
ค่ะ
แล้วก็มีแม่ใบน้องแมวบ้านทีมมาลาดนี่บวกเพิ่มเข้ามาอีกเป็นห้าที่นั่งเนาะแม่น้อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเลขบวกหรือเป็นเลขหนึ่งค่ะห้า
บวกบวกค่ะห้าค่ะ
ค่ะคันบ่ห้าก็เป็นหกแล้วไปค่ะ
ค่ะห้าที่นั่ง
ค่ะแล้วก็มีแม่ไก่เมืองเลยค่ะคุณไก่ชัชกรนะคะหนึ่งที่นั่งแล้วก็มีแม่จุ่มค่ะบ้านน้ำเจริญหนึ่งที่นั่งคุณแม่รถบุงสไลหนึ่งที่นั่งคุณแม่สุภาพบ้านบุงผักก้ามหนึ่งที่นั่งคุณแม่บัวลินบ้านโนนงามอีกหนึ่งที่นั่งคุณแม่คำตันอีกหนึ่งที่นั่งคุณแม่วงบ้านเหนือปักเปงสองที่นั่งคุณน้องทอง
ค่ะ